โอ้โหสุดยอด โอ้โหโอ้งามแห่งจากคุณนะโอ้
อ่อนมันยังจาง
มีแต่ปลาขาวบ่บ้านลาน
แม่นแต่ปลาขาวแล้วปลาขาวบ่มีเล่นบ่เขา
สุดยอด
ปลาที่บ่ปลาเจ็ดน้อยๆไหมล่ะ
อ๋อจ้ะ
มาบางๆสิแม่สิ น้อง
อุ้ยอุ้ย
ลมเนี่ยลมงัด
โอ้ยอย่าจะคุยแห้งแท้เปียก
แค่หินเก่ามันบ่แม่นแค่หินเก่าตา
ตักใส่กล่องโฟมก่อนบ่
อืมเรียกเขา ไปล่าง ข้างน้ำรุ่นนะ
นี่หางแยงบ่ล่ะ
โอ้มันเนี่ยจ้ะอุ้ย
เว้ย
หน้าแท้บ่ดี
โอ้ขนาดแพ้บดีพอบ่อุ้ย
ขนาดแพ้แพ้แพ้บ่เป็นตรงนะเนี่ย
ออกหลายกว่านี้เสียหลายกว่านี้
มันเนี่ยจ้ะโอ้ยคุณน่ะ
อะไรแม่การตักเอาไปยอกน้ำมันเรียกบาท
โอ้ ยคุณน่ะ มาเบิ่งวิธีการมาล่านเอาปลาเด้อจ้ะกับอายเฮา วันนี้มาสะดองมาร้อยเอ็ดเด้อจ้ะมาหาเอ่ยหาอาย
มือทำมึงกินอยู่อาจารย์ชู ต้องได้เกินแล้วเอาลงสั้นบ่ได้เด้
มาเบิ่งว่าวิธีนี้สิได้หลายปานใดเนาะจ้ะ
ลองลองเอามือทำมึงกินมองมองมองไป แต่มันเขียนเก่าลงกันบ่ได้ขาเลยที่ว่านี่
เออเออขนมไปทั้งบนไปโลดไปหันไปเลย ขนมไปส่วนตัวกันบ่ให้อันนี้
ยากหลายมันยังจี
โอ้ปลากระโดดต้องนิ่งต้องนิ่งเลยจ้ะ
มาข้างนอกเห็นไหม เหมาะข้างนอกก่อน
ไปเหมือนข้างนอกบ่
เออเหมาะเหมาะข้างนอกสั่นบ่ได้ป่าด้วยเป็นเด้อ
เอาไปออกข้างนอกมันบ่ ออกข้างนอกก่อนบ่
อืม เออ ข้างมึงข้างนอกก่อนขึ้นเทิงคือออกเบิดมันก็เหลือ
ไปอย่างเมื่อหรอบ่
เพราะว่าลูกมันนั่น
ไปอย่างเมื่อหรอบ่
หนีแล้วเรารำคาญพวกจม เราบ่อยู่เด้พ่อใหญ่น่ะคันจมเราคนคนรู้ได้แล้วก็ปั่นไปกูเลยเด้
ตีนมันเทิงตัวนี้
โอ้ย
ตีนร้อยตีนร้อย
โอ้ยบ่ได้ดอกตากันว่า
เดี๋ยว
กดลงกดลง
ตีนร้อยตีนร้อย ผมผมผม
กดลงกดแบบหลับอยู่นะ
เออมันสูงโพด
เออกดลง
ตีนร้อยตีนร้อยพอ ตีนร้อยตีนร้อย
ออกเบิดแล้วลูกให้เราเบา ออกเป็นตันแล้ว
โอ้ตีนร้อยเบิดทั้ง
แค่พากันต้น บ่ได้ปลาดอกแนวนี้ ว่าลอย ก็ต้องเน็บดอกละก็ต้องเน็บอันทั้งทั้งดอกเบิ่งตีนใต้โลด โอ้ยบ่เหลือ ป่าออกเบิดล่ะ
ตีนร้อยตีนร้อย
นั่นละเบิดแล้ว
โอ้ยปลาเป็นหมู่เลยจ้ะที่มองเคอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าน้องซูมให้พี่น้องมองเห็นบ่น้อจ้ะ
มันลูกบ่หนักทุนเก่านะ ลูกบ่หนัก ทุนเก่าลูกมันหนักดีเลย เศร้าเขินแล้วบ่
ตัวปลาเด้อจ้ะดำๆยิ้มๆๆแถวใบไม้นะจ้ะ
ไม่ได้ป่าเลยเสียของเบิดเลย ปืน แม่มันตี ตีเก่านะมันเลิกเลยอยู่
งั้นเดี๋ยวมันสัตว์
กันก็เอาต่อเอากับบัวเนาะอาจารย์ครูเนาะโอ้ยเอามาต่อเอา
ประมาณมันตัวนี้เสียนั่น
พอชุ่มชันนี่ต่อเอา ส่วนเขามาเรื่อยๆมันก็ไปอยู่น้ำไม้เบิด
ก็ว่ามัน คนเลิกคือว่า
ส่วนน้ำใหม่นี่มันป่าสองปากมันโมแมนดอก สองปากมันก็น้อยเนาะ บ่ได้
ครับ
เห็นเอาจับอันนี้ไว้กันหนึ่งละพอไปเลาะบนตีนอีกกันหนึ่งจะไป ไปถึงเด้อ
มันต่ำมาละพ่อ
ต่ำ
คือดึงมาป่ะ ดึงมามาเลย ดึงมามาเลย คือดึงมามาบาลาน
จับก้มมา
มันเอาค่ะมันเอาเห็นบาเขาคือหนาจมลงมันเอายืนมือมาแกเอามือ
นี่นี่
มันเอามัน
ผมสิสูบตีนต้นทำไม อืม
มันเอาหมุนลงหมุนลง
ลงยก
ก็ไม่โดน
บ่บ่บ่
ตามใจโดดไหม
สิดึงตีนได้ใช่ไหม เดี๋ยวยกขึ้นมาข้างใน ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ เออมันก็ดีสั่นแต่กันเนี่ย
ข้าง
มันขอดกันมาจาก
เออ
บ่ตีน
ไล่มาไล่ไล่ขึ้นมาเรื่อย
ลูกลูก
แล้ว
ๆเออดึงล่างดึงล่างเก่าสิเข้าไปในผืนไม้เบิดแล้วล่ะ
ลูกมันก็ยังไต่อยู่
จ้ามันหนักยางหลายปะ
ฟองออกอยู่ไสนี่
คุณเจ้าออกไปคุณรถ
โอ้ยคุ้มคักไปนี่มันก็บ่ออกได้แล้วคน หาฟองออกยังบ่ทันได้อยู่
พี่แม่
ข้าหอกไม่บ่ข้าเหลือ เฮ้ยเห็น ยังอยู่ไกลอยู่บ่อยู่
ตกค่ำมาพี่น้องเขาก็เริ่มมาหว่านแหแล้วเนาะบัดเนาะ พายเรือหว่านแหเด้อจ้ะ
ไปที่หน้า
หว่านเขาขนาดเลย
ตักฟังแล้วโค้ง
อุ้ยน้ำตกอ่ะ
บ่มา มันคือดึงบ่มาหวาวาง
มันมันเป็นไม้เสียบอยู่พอ
ไม่ออก
กับกับตม
หานะ
เกี่ยวเข้าไปหมดครับเกี่ยว เดี๋ยวมันไม่เกี่ยว
พ่อ น้อยบ่ เอาเหยียบไว้ซุ่มเหยียบฟังที่เอาไม้
ตอนไป บ่คือหัวเสียแล้ว ก็ละได้บ่เนาะป้า
ยังไงอยู่ดอก สุนมือดกเด็กดกเด็ก
น้อยคนคืองวดก่อนงวดก่อน
อืมมาดูกัน
เจะมาเที่ยวกันเนี่ย
ว่าเอาปลาวิธีนี่สิได้น้อยหลายปานใดนะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ
เต็มเรือเลย
โอ้บ่าวราญเห็นหยังที่คือลิงเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่เลยบางอัน หาหกโลนี่แหละ
อืม
นี่บางคู่นี่แหละมันบันไดก็ได้
มาเบิ่งหยังคนนี้
อืม
ยังอยู่สามตันเนาะ
มีแต่พ่อใหญ่แล้วอยู่ในผาเนาะบ่าวราญ
ห้าตันเหรอ
เจ้าขึ้นเรือเลยเด้อจ้ะ
อิหยัง ไผสิมาเบิ่ง เอาอันผ้าใส่ไว้โลดไปเปิดเด้อ อืม
โอ้กอข้อลูกเป็นเสี่ยวบาดนี้
ของออก
อืม
เอาลูกพี่จะคือว่ามาโจมซอยพ่อใหญ่นั่นน่ะ โอ้จานก็ย้อนจะเป็นจานเนาะหัวดีตัวนี้
<laughs> อุ้ย นี่จ้ะ อู้ยปลาดินสดๆเลย
อืมเขาไป ที่ปลาจังได๋มามาเบิ่ง มาเบิ่งตรงนี้
โอ้ คู่ยกบ่ขึ้นเลย <laughs> ยกบ่ได้
กูบ่มาโจม
โอ้ยหนักยกบ่ได้เลยจ้ะ
ไอ้ขึ้นมา เดี๋ยวจะบอกอ้วนลูกลูกใหม่ ดันเรื่อย
เอาเอ้ยยกขึ้นมาแล้วจ้ะอุ้ยนี่จ้ะอุ้ยยกขึ้นมาเลย โอ้ย โอ้ยขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ระวังอย่าอย่าจะจมมันก่อน โอ้ยใหม่ตัวนี้ ไอ้จับจับที่เปิดปากให้จังหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดเปิดปากให้จังหน่อยนะ
จับจับให้มันขึ้นเครื่องนึงละบาดนี้เขาโยกอีกเครื่องนึงแหม
เดี๋ยวนี่นี่จับตัวนี้มัน
ลุง
อืม
จับพยางตรงทางเจ้านี่เลยค่ะมันไหลของเงี้ยเครื่องนึงละบาดจะมึงเจ้าจะไปเท
ยกขึ้นเรือบ่ได้เลยจ้ะ
พอเหยียบพอพอเหยียบไปไง อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ชุ่มไหม
จมแล้ว
เนี่ยกระตามาตากบ่
เจ้าเอ้ยเอ้ยตามลงยังน้อยนะ
<laughs> ว่าเป็นหยังแต่ว่าเรายกขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปเผื่อก็ได้
บ่มีตามาตากเนาะ
โอ้ไหนจ้ะคุณ โอ้ยมีแต่ปลา
ว่ากระตา
เห็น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 
เอาทายเอาถ้าบอก
เห็นจ้ะ เห็นเห็นเห็น
ทายเอา
อ้าว อะไร
ไม่ได้หลาย
โอ้โหสุดยอด
หลายคนแต่ว่าได้อยู่
คุณคุณโอ้งามแห่งจ้ะคุณนะโอ้
อ่อนมันยังจาง
มีแต่ปลาขาวบ่บาลาน
แม่นแต่ปลาขาวแล้วปลาขาวบ่มีเล่นบ่เขา
สุดยอด อ๋อจ้ะโอ้แบบหลายจ้ะ ขนาดว่าบ่หลายเด้อนี่
มาเฝ้า
ผู้ใดอยู่นี่เฝ้าบ่มี
ยกขึ้นเรือไว้เลยบ่บาลาน
จาดว่า
ลองอีกรอบยกได้ปะเนาะจ้ะ หนูจับจับเรือช่วยยายต้นหอมจับลูก
ถอยเฮียมาบางๆสิแม่สิ โอ้
อุ้ยอุ้ย
ลมเฮียลม
บู๊ยยายจะคือแห้งแท้เปียก เปียกจะคือแห้งแท้ยาย ขันน้องลงน้ำได้น้องบ่ให้ยายได้ลงเงาเงายายใส่ข้างนั้นเนาะ
ไปเบิ่งกันอยู่ถึงฝั่งเด้อจ้ะตอนเราเอาขึ้นใส่กองโฟมนะจ้ะ ว่าจะได้หน่อยหลายปานใดนะจ้ะ พอเฮามาแล้วเด้อจ้ะเอาปลาขึ้นเรือมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็สิมีเสียงเครื่องปั้นน้ำรบกวนในเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำใส่หน้าปังนะจ้ะ เดี๋ยวถ้าจะไปเบิ่งว่าเฮาดีหน่อยหลายปานใดนะจ้ะ
บักบา
ปลาล้วนๆเด้อจ้ะ
โอ้มาช่วยกัน
แต่ปลาขาว
จะสั่งหน่อย
ดึงมันลงจากเนี้ย
เดี๋ยวพอทาทาบ้านล้านมาก่อนตีหลังหนัก อู้นะจ้ะ รอบเดียว
แค่
โอ้ยนะจ๊ะ
แค่ผืนเก่ามันเป็นแค่ผืนเก่าจ้า
ตักสกองโฟมก่อนบ่
เรียกเขา ไปล่าง
โอ้ยนะจ๊ะปลาคน
นี่มันเด้อห้ามปักละนี่
เอาขึ้นอีกบ่น้อยบ่
บ่ล่างน้ำยื่นนะ
นิ่งทางแยงบ่ล่ะ
โอ้ยนะจ๊ะอุ้ย
เว้ย
แค่บ่ดี
โอ้ขนาดแพ้บดีพอว่า
ขนาดแพ้แพ้แพ้เป็นตรงนะเนี่ย
ออกหลาย
นะจ๊ะโอ้ยน่ะ
อะไรแม่การตักเอาไปยอกน้ำมันเรียกบาด
โอ้งามแฮง นี่จ้ะ
โอ้ยปลากระแยง
มันปลาขาวพอเออปลาขาวมาเนี่ย
เออปลาขาวกลุ่ม
ปลาขาวกลุ่มโอ้ยนะจ๊ะ งามเลยเห็ดปลาแดกเห็ดผสมงามเลยจ้ะ อุ้ย
ล่างล่างละที่ใส่หมองไหนหมองนี้หมองไหนเจ้า
โอ้ยนะจ๊ะ สุดยอดเนาะมาลานเนาะ
ครับ บาทเดียวครับ
อลังการแฮง เกิดมาเขาก็เคยเห็นนี่เด้อจ้ะเห็นวิธีนี่โอ้ได้ค่าแข้ง
บาทเดียว
บาทเดียวค่ะบาทเดียว
บาทเดียวไม่ยกได้ให้เลยครับ
บาทเดียวจะยกได้ให้เลย
ยังอยากขนาดนักแข่งว่าเวลาโอ้คุณ นอนน้ำเปล่านะ จะแล่นจะพาน้องแล่นลูก นี่จ้ะ
ตัวมันงามกว่ามือนั่นอยู่เด้ อืมงามกว่ามือนั่น มือนั่นมันตัวน้อยเออ มือนั่นมันตัวน้อย
งามเลยครับ
ไปเฮ็ดใส่งานบุญเนาะ
เบนขังโคมานำ
บุญ ทำบุญตักบาตรบ้านเอื่อยเด้อจ้ะนะ
เอ้ยหยกมาบ่แท้
ตัว
งามแห้งงามแห้ง
เนี่ย ว่านี่มันหามันสิมา
ล็อกปากกระแงงเด้อ
ปลากระแยงได้บาลานหลายลูกหลายหลายหลายแห้ง
มาก็บ่ได้เท่าแล้ว มาเท่าแล้วได้ มีตัวนี้ แข็งก็เท่านั้นค่ะ ไปลืมไป
จ้ะนะ ใส่สองโฟมใหญ่ๆ
ตอนบ่ใหญ่ถึงพ่อดา
เหลืออีกเยอะ
ก็สร้างเนาะ คุณได้ละพ่อได้สิให้ค่าแรง
หลายคัก รอบเดียวเด้อจ้ะเนี่ย
ตาแสงก็เห็นหวาดลงหัวเหี้ยมาทำเป็นผัดฟัง ตาเตะไทยอันบักนั่นลูก
อันนี้ปลาชะโดใหญ่เด้อจ้ะนี่อุ้ยเป็นไอ้ต้นหอมใหญ่ปะ
ยกขึ้นกันยกขึ้นบ่แต่ว่างันเขาก็ยกบ่ขึ้น
ตัวบักเอฟเลย
เสียวระวัง
เปลี่ยนแผนมาสอนเอาเพใหญ่ๆเข้ามาสอนเด้อจ้ะแบบยาวจักเม็ดในบาลาน
ตรงน้อย
มันหาสิบอยู่บ่
ว่านี่คิดเม็ด ตรงน้อย
โอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ
ลองเบิ่งกลางนี่ ตามไปจับกลางเร็ว จับกลางจับกลางเข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน ตาม เออเอาละคอยลากตีนข้างในบาดนี่ ที่หลังตาไหม
โอ้ย
เออ
สนุกเรียนมาเมื่อยแฮะ
เอาลากข้างในมา
คือเบาๆขนาดอยู่บ่
อาขึ้นน้ำมัน ลองเบิ่ง
โอ้ยปลาหลายแห่งเด้อจ้ะ
แค่ตรงหน่อยมันสิได้อยู่วุ่น ที่หลังตา
กะที่มีเสียงเครื่องสูบน้ำรบกวนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย
คอยดึงลากขึ้นมาแล้ว เอาเอาหีหมอนเอาไปตรงตรงไว้พุ่นเห็นไหมล่ะ
โอ้ยสนองเมื่อย
เจ้าขึ้นเอาหีหมอนมันไปอยู่ เออมันไปอยู่หีหมอน เออมันแกนดีดีลากแค่คือไหวไป
โอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะจ้ะพุ่น
ไหนบ่ล่ะยน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่หอดคอเด้
มีหอดปลาตัวใหญ่
ไม่หอดคอเด้จะเข้าเด้มันจะเข้าคืน
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อย่าฟ้าขึ้น
มันจะให้
ขึ้นแล้ว
ตั้งลาถึงนั้นเลยสิ ถามอยู่ฟังอยู่เด้ กูด่ามันรอดเอาทีนี้หนึ่งสอง
อืม
ได้สามกระตา
สังกะตาบ่พ่อ ไอ้พ่อว่าจะสังกะตา
นี่เนาะจักสิหน่อยสิหลาย
ไหลมาละล้านไหลมาถึงไหลมาฟัง
โอ้
ไล่ไปหาอ้ายเพิ่นอะ
สามคือ ไล่มาไล่มา
อุ้ย ก็เป็นตะหนักอุดตูน
ภาษาหน่อยเนาะ
เฮ้ยก็ได้ซ้ำซ้อนนี่ละ
ต้มหลาย
อะไรซ้ำซ้อนอุ้ย
มันเป็นงอกเนาะ
เอาแจ้งบัตรแจ้งนั่ง
เอาล่ะตอนละตอน
โอ้เดี๋ยวมา
พอพอล่ะ
มา อู้ปลาคอก็ได้
เอ้ย โอ้โหได้หอดปลาโหลด
อู้เดี๋ยวหอดปลานั่นปลายังไงปลาแหลมๆมาผสมทุ่ง <laughs> อู้ยเขาแบบหลายจ้ะคุณ
พ่อก็ได้เยอะตัวนึง เดี๋ยวเด้
เพราะมันสามโลอยู่บ่ว่าล่ะ
อุ้ย
สามสี่โลคนนั้นเนาะ
โอ้ได้ปลางามพร้อมเด้ปลาเทียมปลา
อุ้ย
นางน้อยก็มี
นะครับ
อุ้ยคนนั้นจ้ะ
นั่นเห็นบ่
อู้
นั่นนั่นนั่นริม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 ออกด้วยนะ
อันนี้เป็นปลาแปบเนาะส่วนใหญ่นะมันอะไรเป็นบ่
แม่ครับเป็นปลาแปบ ปลาแปบหลายเอาฮะนี่ต้อมไปไปเทเขาเนี่ย
หอบหอบหอบ
เอาอีกสักบาทก็ได้ท่าน
ถ้ามือนั่นหรอก
สองโค้งก็สองกะละมังเลย
แม่นบ่ เมื่อนั่นได้ได้ได้สี่โฟม
โอ้นี่จ้ะอันนี้เขาเห็ดเหาะรอบเดียวเด้อจ้ะนี่คุณ
ตัวนั้นแยงบ่ฮู้ว่ามันมันมีซ้ำไหน
แยงเอาขึ้นมา
มันเป็น
ท่วมแน่
หลายสิบโลอยู่เด้อจ้ะนี่
ตัวน้อยตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้
นี่อันนี้ปลาสอนมาล้านกาย
มาแรงมาลงเลยนี่
ครับ
นะมึง
เอามันเอามันเอาลง เอาไปแยง
เอาผ่าห่วงไว้
เอาไปแยงลงข้างล่าง
เอาเอาแพร่เพิ่นนี่เย็บใส่กัน
ทันเวลาพร้อมนะ
มันมันก็สิเร็ว
เออ
เพราะว่ามันสิเอาง่าย
อันนี้เป็นปลาแปบเด้อจ้ะปลาสอนเป็นปลาแปบหลายจ้ะ
มาสิเบียขึ้นไปซอยอันนี้
อ๋อขึ้นมาแล้ว กำมังที่สอง แล้วกำมังหนึ่งอยู่ลุมเหมือนเด้อจ้ะตัวบาลานสอน อันนี้ก็สิ ในสองโฟมนะบาลานบาลานว่าประมาณจักโล
ปลานี่ประมาณ สามสี่สิบโลนะ
โอ้ยนะ โอ้ย นี่จะงามๆเนาะ
นี่ครับ
โฟมในผุนกับแมนเด้อจ้ะ
ยังเหลืออีกครับข้างล่าง
อีกโฟมหนึ่งเนาะ
หอยกับอ้วน
คลิปนี้เขาก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องมาเสนอบ้านเนาะ
แม่ครับ
เอาเอาปลาแบบเอาเหยาะบ่เพิ่นเดินบ่
คลิปเอาเหาะครับ
คลิปเอาเหยาะเนาะบ่บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิได้หลายปานนี้เนาะบ่คิดว่าเพิ่นสิได้อลังการแฮงปานนี้เด้อจ้ะ
แม่
มีแต่ตัวงามๆนำรุ่นเฮ็ดปลาปลาสุ่มเนาะ
แม่ครับ
เฮ็ดปลาสุ่มเฮ็ดปลาแดกงามๆเลยจ้ะ เป็นเป็นปลาขาวปลาขาวกลุ่มอีพอนะเนาะ
เป็นเป็นปลาขาวกลุ่มเป็นปลากลุ่มครับ
อันนี้ขี้บ่หลายเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
เก็ดกันหน่อยๆเนาะจ้ะ
อืม เลือโตใส่งามๆเลยครับซ้ำรุ่นซ้ำในมือครับ
เฮ็ดปลา แม่ แม่พอดีงามเลยเนาะ
อืมครับ ครับคลิปนี้ปลาล้านกับปลาลงกับสิริฟ้าพี่สมองซ้ำนี่แล้วเนาะ ปลาล้านลิ้นฟัง
<laughs> เมื่อย เมื่อย
เมื่อยครับ
หลังจากนั้นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ
ครับ
ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ
ครับ
จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้าโอ้ไปน้อโทรมาไปโทรมาน้อ